New SANWA WOLTMAN Water Meter SANWA มาตรวัดน้ำระบบใบพัดแบบ WOLTMAN ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนาน สำหรับระบบน้ำในงานโครงการและงานอุตสาหกรรม ติดตั้งได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ไม่กระทบต่อความแม่นยำในการวัดค่าน้ำ มาตรวัดน้ำ SANWA WOLTMAN มีอัตราการไหลเริ่มต้นต่ำ สามารถรองรับน้ำที่อุณหภูมิสูงสุด ห้าสิบ องศาเซลเซียส และรับแรงดันสูงสุดได้ถึง สิบหก บาร์ในทุกๆ ขนาด พร้อมด้วยมาตรฐานกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด มาตรวัดน้ำ SANWA WOLTMAN มีให้เลือกถึง เก้า ขนาด ตั้งแต่ขนาด หนึ่ง นิ้วครึ่งถึง สิบสอง นิ้ว เพื่อให้เหมาะกับทุกการใช้งาน ทุกชิ้นส่วนประกอบถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี ส่งผลให้มาตรมีความเที่ยงตรงสูง วัดค่าน้ำได้แม่นยำ ตัวเรือนทำจากเหล็กหล่อ คุณภาพสูงมีความแข็งแรงทนทาน เคลือบผิวด้วย Epoxy Power Coating ปกป้องตัวมาตรจากการขึ้นสนิมใช้งานได้ยาวนาน ส่วนบันทึกตัวเลขแสดงปริมาตรน้ำถูกปิดผนึกมิดชิด แยกส่วนครอบด้วยถ้วยทองแดงอีกหนึ่งชั้น เพื่อปกป้องคลื่นรบกวนจากสนามแม่เหล็ก หน้าปัดประกอบด้วยกระจกอย่างแน่นหนา พร้อมครอบป้องกันด้วยถ้วยทองแดง ได้รับมาตรฐานการกันน้ำและฝุ่นละอองระดับ ไอ พี หกสิบแปด หน้าปัดหมุนได้รอบทิศทาง สามร้อยห้าสิบแปด องศา สะดวกต่อการอ่านค่าน้ำ ทำให้สะดวกต่อการใช้งาน สินค้ามีคุณภาพสูง ตัวมาตรออกแบบมาเป็นอย่างดี ได้รับการรับรองจาก เอ็ม ไอ ดี Measuring Instrument Directive ออกแบบและผลิตด้วยมาตรฐานยุโรป มาตรฐาน โอ ไอ เอ็ม แอล อาร์ สี่สิบเก้า มาตรฐาน ไอ เอส โอ สี่พันหกสิบสี่ มาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด SANWA WOLTMAN เหนือกว่าด้วยอัตราไหลระบุที่สูงกว่า รองรับปริมาณการใช้น้ำได้มากกว่า เมื่อเทียบกับมาตรวัดอื่น ๆ ที่ขนาดเดียวกัน มีช่วงการวัดค่าที่กว้างกว่า ทำให้มีประสิทธิภาพ ความแม่นยำที่เหนือกว่า และสามารถรับแรงดันได้สูงสุดถึง สิบหก บาร์ ในมาตรวัดทุกขนาด มั่นใจได้ว่ามาตรวัดน้ำระบบใบพัด SANWA WOLTMAN มีมาตรฐานคุณภาพสูง เหมาะกับทุกการใช้งาน